สวัสดีครับทุกคนพบกับช่อง Eden Katanyu นะครับ หลังจากห่างหายไปนานจากการลงคลิปใน YouTube นะครับ วันนี้ผมจะมาลงคลิปแกะกล่องซูเปอร์สปอร์ตรีวิวรองเท้า Nike Mercurial Superfly 10 Academy ของ Kylian Mbappe กันครับ มาดูกันว่าข้างในจะเป็นยังไงจะสวยหรือไม่ ไปดูกันเลยค่ะ รูปร่างกล่องเหมือนเบามากครับ เดี๋ยวเรามาตัดกันก่อนดีกว่า นี่ทุกคนเปิดมาเป็นกล่องส้มๆแบบนี้นะครับ โอ้โห อ่ะออกมาก่อน ครับทุกคนมาแกะกันเลยครับ อันนี้กล่องไนกี้ เปิดมาว้าว สวยดีเดียวครับ รุ่นนี้ Nike Mercurial ผมสั่งแบบมีหุ้มเท้า หุ้มข้อแล้วก็ไม่มีเชือกนะครับ ก็จะหน้าตาออกแบบนี้ ข้างล่างพื้นผิวจะเป็นแบบนี้นะครับ อันนี้เขียนว่า KM ย่อมาจาก Kylian Mbappe ครับ Nike Mercurial นะครับ อันนี้เป็น Air Zoom รูปร่างรองเท้าก็เป็นแบบนี้ครับ พอดีเท้า ใส่ได้สีเหลืองนะครับ ถือว่าสวยงามทีเดียว สองข้างครับ ข้างนี้ก็เป็นแบบนี้นะครับ จบไปแล้วครับทุกคนกับการรีวิวรองเท้ารุ่นนี้นะครับ Nike Mercurial Superfly 10 นะครับทุกคน เดี๋ยวไว้โอกาสหน้าผมจะถ่ายคลิป ใส่รองเท้าคู่นี้ลงสนามดูว่าความรู้สึกจะเป็นยังไงจะเตะดีหรือไม่ ให้คะแนนเท่าไหร่ เดี๋ยวไปเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับทุกคน บ๊ายบาย